กราบสวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ประโคนชัย เราจะไปที่ไหนนะ ไปร้าน ขายของเก่านะ เราจะเอาของข้างหลังไปขาย ไปกับ คุณอะไรคุณชัย
วันนี้ผมมาขับรถให้ท่านประธานนะ วันนี้เราไปไหนมาไหนสังเกตว่าเราจะเห็นท่านประธานขับรถให้เรานั่งนะ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนหน้าที่กันนะให้ท่านประธานเรานั่งกินลมชมวิวไป แล้วทำไมผมออกมาทางนี้วะ
ไปเนี่ยไปบ้านกวดเลยทางบ้านกวด แต่วันนี้เราจะหาตังค์ครับ หาตังค์ไปเที่ยวงานแห่เทียนครับ โดยการทำอะไร
เอาของเขาเรียกว่า ของที่เราไม่ใช้แล้วอะนะ ของที่
จริงๆมันก็ใช้นะ
เหรอ แล้วคุณทิ้งทำไมล่ะ
ใช่ มันไม่มีตังค์อ่ะ ก็เลย
<laughs>
ขายเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขายของเก่าเลยครับ ตู้เย็น
ตู้เย็นวิดีโอเหรอ
ตู้เย็น
อะไรคือตู้เย็นวิดีโอ
เดี๋ยวเรามาดูนาง
ไม่เคยฟังอ่ะ
นพมาศหลังรถกันนะครับ โอ้ย
โอ้โอ้เห็นไหมครับเห็นไหม
เอาอะไรมา
เขาอาจจะรักร้องไห้ก็ได้นะ นั่งอยู่ข้างหลังนะ เขาอาจจะจอบร้องไห้นะ
จอบ
เซฟไปหนึ่งที
ตอนนี้เราก็จะไปที่ร้านรับซื้อของเก่านะครับ ที่อยู่ทางออกไปบ้านกรวดนะครับ จะไปดูว่าจะได้ ของหลังรถเนี่ยจะได้กี่บาทนะครับ
ขนมาเต็มขนมาเต็ม
เต็มคันรถเลย ครับ ตอนนี้เราเอารถมาต่อแถวก่อนนะ เพื่อรอการคัดแยกขยะจะขายนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ น่าจะหลายคิวอยู่ ตอนนี้ร้อนมาก ที่นี่ก็จะเป็นร้าน รับซื้อของเก่านะครับ เนี่ยต่อคิวอีกคันหนึ่งนะ คันนู้นนี่มีขวดมีอะไรเยอะแยะเลย
อันนี้ขายทั้งคันเลยไหม
คันนี้ก็อยากจะขายทั้งคันแหละ แต่ว่า
ไม่มีขับ
ไม่มีรถใช้ละ
ขายของเก่าเพื่อรักษาผมเลย
คือถ้ามีตังค์จะกินข้าวนะใจเนาะต้องขายละ
ใช่ คือตอนนี้คือแบบแม้แต่ลูกอมตอนเนี้ยยังแย่งกันอมคือแบบ อะไรครับ
อมก่อนแล้วกัน มีแต่คนอยากได้นะตู้เย็นเลย
ผมกินคนเดียวก็พอครับไม่ต้องการให้คนอื่นกินด้วย
เบาหวานเปียกเลยนะ เนี่ย นี่
เนี่ย Wi-Fi นี่
ฮะไวไฟ
Wi-Fi ใช้ได้อยู่
ใช้ได้นะที่จริงอันนี้
ได้
ที่จริงจะเป็นไวเลสนะ
เนี่ย Wi-Fi ใช้ไม่ได้ก็ทิ้งไป
อันนี้คืออะไรครับ
ปรินเตอร์ครับ
ปีเตอร์
โอ้ย แต่ก่อนนี่ราคาประมาณ 1,400 1,500 นะครับ
นี่ครับผม
สแกนได้ด้วยนะ
แล้วถ้าเราสแกนนะ
สแกน
แต่มันพังแล้ว
พังแล้วครับต้องขาย
งั้นเอาทิ้งไป
ทิ้งไป เอาอันนี้มาดู นี่คือ power supply ครับ เป็นหัวใจหลักของเครื่องคอมพิวเตอร์นะถ้าไม่มีส่วนนี้ก็จะไม่มีไฟเลี้ยงนะ อันนี้ก็ เสียบกับเมนบอร์ดเสียบกับฮาร์ดดิสก์เสียบกับ เครื่องอ่านซีดีอะไรก็แล้วแต่นะครับไฟเข้า เราก็เอามาขายนะอันนี้มีหลายตัวนะครับ ผมเอามาขายให้หมดเลยนะ
เยอะเลย
เยอะเลยครับนี่ แล้วก็มีพวกสายไฟนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขายของเก่าแล้วนะครับตอนนี้ก็ จะเอาพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แล้วก็พวกลังที่ไม่ได้ใช้ อันนี้ จากร้านที่เลิกทำร้านแล้วนะจะมาขายเป็นของเก่านะอันนี้ก็มีตู้เย็น2ตู้ ไหนกล้องไปดูสิ ตู้เย็น2ตู้ ไม่แน่ใจว่าจะได้ราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีพวกลังนี่ แล้วก็ อันนี้ power supply เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ปรินเตอร์ก็มีนะครับ พวกปรินเตอร์แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลัง แล้วก็มีอันนี้ครับ ตลับหมึกครับ ตลับหมึกเนี่ยเป็นตลับใหม่นะครับ ตลับใหม่ยังไม่ได้แกะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ นี่เลย เห็นไหมครับ ยังไม่ได้แกะอะไรนะ ก็เอามาขาย เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้ว ตลับหมึกนี้มีหลายอัน นี่ โอเค เดี๋ยว ตอนนี้รอคิวอยู่นะครับ รอคิวที่จะไป แยกขยะ หรือว่าแยก อุปกรณ์เราจะขายนะครับโอเคครับ ครับ ก็ลังหมดนี่นะครับ แล้วไอ้นี่เขารับไหมครับ
รับค่ะแต่ต้องถามเฮียว่าเขาให้ราคาเท่าไหร่
ยังไง จะขายหมดนี่แหละอันนี้ขายได้ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์
ต้องให้เขา
แยก
แยก
อ๋อโอเค ไม่ต้องชั่งนะ ไม่ต้องชั่งใช่ไหม
นี่
อย่าปีนฉัน
พักมาเสียบ นี่
อันนี้เขา
พักมาเสียบ
โอ้โห
ปีนเขาอ่ะ
เฮ้ย ครับ
เราเจอหลักสูตรป.1 ป่ะครับพี่ อันนี้มันหลักสูตรป.1 ป่ะ
ป.1 ป.1
ป.1 ไง
ไหน
อันนี้อ่านได้พี่อ่านนี้อามีนูนี่ อามีนาเนี่ยอ่านยากมาก
อามีนา อามีนา นามีงู นามีปู
นามีปู
กาดูปู งูดูปู มานีมานาอา
ฮะ
อ่านถูกไหม
มันอ่านยากนะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้
นี่ ดูปูงู หูตามา ปาพานาหาอากา ตีมีปีติดี
ดีที่ไหน
ดีปีเหรอ
ตาปู ปูนา หูตา ตา ตีตาปูดูดีดี
เอ๊ะ
อาดูกา
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตาตี
ไม่รู้อ่ะ
มันเกี่ยวอะไรกันละ
ถือไว้
เอาบทอะไรนะ สาม บทสามครับปิติ
ที่สอง
33
ปิติว่า เขาพาเจ้าแก่ไปที่ภูเขา ที่ภูเขามีอะไร น่าดูเยอะ อ่านออก
เยอะ
เยอะ
ในขอสำเนียงเขมรนะครับเยอะ
ไม่
เยอะ ใช่ปะ
โอ้นี่
โอ
โอ้เอามานี่นะผมจะไปเข้าห้องน้ำ เยอะแยะเลยครับเนี่ยพี่
เอกสารให้เนี่ย
เนี่ยเลย ดูน่ะอันนี้ดี
หนังสือเรียนครับ หนังสือเรียน
ไปไหนครับไปไหนครับ
ถ้าดูตั้งแต่
นี่ ยอดเพลงสตริงครับ
เฮ้ยสมัยก่อน
โอ้โหสุดยอดเลยเนี่ย
สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีหนังสือเพลงพวก
ขอ
ยิ่งเพลงตามละครนะมันจะเอามาขายประมาณนี้
ใช่ มีเพลงอะไรบ้างเอาเพลงฮิต
เพลงนี้
อะไรวะ
เพลงนี้
ตอนนี้เราหา
หาอะไรกินครับ
ซื้อกันครับ ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเอา สิ่งของมาแยกขายนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ ตอนนี้ให้เขาแยกขยะอยู่
เดี๋ยวเปิดท้ายให้หน่อยนะคะ
เขาบอกว่าใช้ได้อยู่ค่ะซ่อม
รถเข้าเลยนะ
ไม่อย่างนั้น เปลี่ยนซ้ายเลย อ้าววันนี้เราขายเรียบร้อยแล้ว ได้ตังมา166 บาท เหล็กรวม25 บาท เอ้ยเหล็กรวม25อะไรไม่รู้ กระดาษเศษ กระดาษลัง อันนี้ขายได้125กับ14 บาทกับ27 บาทรวมเป็น166 บาทนะครับ เรียบร้อยนี่ตังนี่ แต่ว่าของยังขายไม่หมดนะเหลือตู้เย็นนะ นี่เลย โอเค เดี๋ยวเราเอาตู้เย็นไปขาย ที่ร้านอื่นดูก่อนนะครับว่าจะขายได้ไหม ถ้าขายไม่ได้เราก็จะโพสต์ขายนะครับ ตู้เย็น จริงๆแล้ว อันนี้ที่นี่ให้ราคา300 300นี่ก็น่าจะขายได้อยู่นะ แต่น่าจะมีร้านอื่นที่ให้ได้เยอะกว่านี้อยู่แล้วเราไปขายร้านอื่นดูก่อนนะ โอเคครับ ได้ค่าโค้กแล้ว
เห็นเลยถ้ามันเย็นนี่ คือจะปะ เราจะปะเอาแค่ข้างหน้าอย่างเดียวก็ได้ ตรงนี้ตรงข้างนั้นไม่ปะก็ได้ แต่จะเอาทั้งหมดก็ได้เหมือนกัน ได้หลายอย่างหลายราคา
เดี๋ยว ข้างบน
ฝาปิด
นี่มันมีอันหนึ่งก็คือ เวลาเปิดความเย็นปุ๊บมันเย็นขึ้นมาเลยแล้วน้ำแข็งเต็มเลย
มันไม่ตัด
ไม่ตัด
มันแข็งมาก แข็งตลอดเวลาว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับ
แข็งเต็มช่อง
แข็ง
มันจะมีแต่น้ำแข็งในช่องนี่
มัน แข็งทั่วไหมมันแข็งทั่วไหมหรือแข็งแค่เฉพาะจุดใดจุด
ใช่ครับ แข็งทั่วไปเลย
ประมาณนี้ตอนเช้า
แล้วมันก็ขึ้นเต็มเลย
แข็งไหม
แข็งเลย
ตอนเช้าแข็งไหม
ก็ thermo เสียได้ครับ thermo คือตัวพวกนี้ตัวเนี้ย
ครับ
ปรับอุณหภูมิ คือง่ายๆมันค้างอ่ะมันก็เหมือนเราเร่งเบอร์5ไว้มันก็มาถึงก็5ตลอดเวลามันก็ แข็งแข็งอย่างเดียวอ่ะ
แข็งอย่างเดียว
ใช่
ก็ตอนเช้าแข็งอ่ะ
<laughs> 2 โมงมันเคารพธงชาติอยู่แล้วล่ะเรื่องปกติ
ส่วนอันนี้มันไม่เย็น
ครับ
กับ ตรงนี้น่าจะมีปัญหา
ไอตัวนี้เดี๋ยวจะเช็คให้
ครับ
ก่อนประเมินราคาให้ก่อน
ครับ
แต่ตัวนี้ถ้าทำก็ทำได้เลย ไม่ต้องรอตัวนี้ ถ้าจะเอาตัวใดตัวหนึ่งไปก่อนนะ
ไม่ ปัญหาคือผมซื้อตัวใหม่แล้ว
อ๋อไม่เป็นไร แต่จะซ่อมไว้หรือไม่ซ่อม
อันนี้ ประมาณราคาให้หน่อย
พันกว่าบาท
1,000 กว่าบาททำอะไรบ้างทำสี
ปะผูเนี่ยครับ ถ้าจะทำอยู่รอบข้างนี่แน่ๆนะตีปะผูเลย1,100ปะผูทำสีโพสี
1,100 แล้วไม่รวม
ยางก็อยู่ประมาณ500
ยังไม่รวมยาง
เนี่ยยางอ่ะทำให้พร้อมไอ้ที่มันแตกๆเนี่ยคิดพิเศษให้500อันนี้1,500
ครับ
เบ็ดเสร็จ
ตู้หนึ่งนะ
ใช่ตู้เนี้ยเฉพาะตู้เนี้ยปะปูเนี่ยทั้งฝาหน้าข้างๆนู่น
เอาลงไว้ก่อน ครับ ทีนี้ตรงนี้ล่ะ
ตัวนี้ก็ต้องเช็คครับคือตัวนี้จะเช็คช้าหน่อย
เช็คก่อนก็ เช็คช้าหน่อย
ใช่เพราะว่ามันต้องรู้ว่ามันจะรั่วตรงไหนแน่นอนเพราะว่าถ้าไม่เย็นนี่ต้องมีที่รั่วแน่ๆแหละถ้าไม่รั่วก็ดูว่าคอมเสีย
ใช่
ไม่ตัดไม่อะไรเลยทำงานปกติ
นี่ครับตอนนี้เรากำลังจะเอา
ไฟให้ก็ทำ น้ำ
เครื่อง
มันจะปัดให้แล้ว
อันนี้มาซ่อมครับ เครื่องตู้เย็นครับเราได้ตู้เย็นใหม่แล้วก็เราจะเอาตัวนี้มาซ่อมก่อน ให้เขาเช็คให้ก่อนนะครับว่า จะติดหรือยังไงจะซ่อมเท่าไหร่อะไรยังไง มีสองเครื่องครับ
ก็เอามาแล้วก็ไม่ซ่อมเลย
เนี่ย อันนี้ชื่อร้านอะไรนะพี่ ร้านละออเซอร์วิสครับ เดี๋ยวเอามาเช็คดูก่อนนะถ้าซ่อมได้ก็เดี๋ยวให้เขาซ่อมเพราะว่าตอนนี้ พี่เขาบอกว่า น่าจะปะผุ นี่ แล้วก็เช็ค ให้ละเอียดนะครับ ว่ามันเสียตรงไหนว่ามันยังใช้ได้อยู่มันจะซ่อม โอเค ไปเดี๋ยวเรากลับกันก่อนเดี๋ยวให้พี่เขาเช็คแล้วก็โทรแจ้งเรา
กลับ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 
<laughs>